สวัสดีครับ พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ปู่กับหลานน้อยนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีนะครับ อันนี้เป็นตึก <coughs> ตึกหลวงตามหาบัว นะครับตึก10 ชั้นนะครับ มา โรงพยาบาลนะครับผมมาโรงพยาบาลในตอนเช้า ตอนนี้ เวลา 6 โมง กับ 15 นาทีนะครับผม มาเยี่ยมหลวงปู่นะครับ หลวงปู่ทองสา หลวงปู่ทองสามานอน โรงพยาบาลตั้งแต่มื้อคืนนะครับ <laughs> พอดีเพิ่น มา รับยาปกตินั่นแหละ คือมา ตรวจเลือดรับยาตามหมอนัด บาดพอดีหมอตรวจหมอหยังแล้วเลยอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลย ให้นอนนะครับให้นอน เอาร่างกายให้มันดีขึ้นนะครับก็คงจะนอนเข้าน้ำเกลืออีหยังอยู่ที่ ตึกหลังนี้นะครับ ตึกหลวงตามหาบัว ก็เป็น มันเป็นภาพความ คุ้นเคยเป็นภาพความเคยชิน นะครับของผมที่ผมมา ตึกหลังนี้ตั้งแต่ ตึกสร้างแล้วใหม่ๆนะครับ มาดูแลตั้งแต่ผมอุปถากนะครับ บ่มีคนเอาแมสออกจักหน่อยนะครับ แต่ผมอุปถากหลวงปู่แปนะครับหลวงปู่แป ปัญญาทีโปหรือ ที่เพิ่นได้รับพัดยศเพิ่นก็ได้เลื่อนสมณศักดิ์นะครับเป็นพระครูนะครับพระครูอนุรักษ์สารกิจ เพิ่นก็มรณะไปตั้งแต่ปี 2555 นะครับ 2555 ก็ได้11 ปีแล้วนะครับที่หลวงปู่เพิ่นมรณะแต่ผมก็ได้อุปถากหลวงปู่นะครับ อุปถากหลวงปู่ทองสานี่แหละต่อไปก็คือเป็นเจ้าอาวาสคน ที่ต่อจาก หลวงปู่แปนะครับผมก็อุปถากคือเก่านะครับไปวัดไปว่าหยังคือเก่าเป็นกิจของผมที่ เฮ็ดนะครับผมเฮ็ดมา จังซี่นะครับผมเมื่อเพิ่น อาพาธเอิ้นพาธเอิ้นอาพาธเนาะครับถ้าเป็น คนธรรมดาเพิ่นก็จะเอิ้นว่าป่วยนะครับเพิ่นป่วยก็มาเบิ่งมาดูแลนะครับผมก็มาดูแลตามเวลาเยี่ยมนั่นแหละนะครับเวลา ธรรมดาเวลาที่คุณหมอเพิ่น หมอเพิ่น เบิดเวลาเยี่ยมก็เป็นเวลาของหมอของเจ้าหน้าที่ของเพิ่นนะครับ ผมก็ได้ซื้อนะครับ ก็คือเป็นข้าวต้มนะครับเป็นซื้อข้าวต้มเป็นซื้อข้าวต้มของฉันนะครับ <coughs> อยู่ในนี้ก็ <coughs> มีถ้วยมีถ้วยมีช้อนนะครับมีถ้วยมีช้อนมีหยังก็เตรียมมาให้เพิ่นเนาะ ส่วนอาหารของทางโรงบาลก็เป็นเวลาปกตินะครับก็8โมงนะครับ ก่อน8โมงก็เป็นเวลาปกติของเวลาอาหารของทางโรงบาลจัดให้นะครับผม ยังบ่ได้ไปเจอกันครับเพราะว่าผม บ่ได้ มานะครับมื้อวานนี้มื้อวานก็ติดลูกค้าอยู่ มื้อนี้ก็ติดลูกค้าอยู่ภาคเช้านะครับภาคเช้าก่อนเที่ยง ประมาณ3โมงไปถึงเที่ยงเนี่ย นะครับ ก็จะภารกิจที่ห้องบันทึกเสียงเนาะอันนี้ก็จะมาในภาคเช้านะครับผมแล้วก็มื้อแลงนะมื้อแลงก็คงจะมาใหม่อีกนะครับผมอ่ะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนคลิปนี้ <laughs> วันนี้มาภารกิจที่ ผมเป็นคุ้นเคย เป็นบุญเป็นกรรมอิหยังของผมก็บ่รู้นะครับคือ ผมเนี่ยมาได้ดูแลคนป่วยที่มาโรงบาลเนี่ย ตั้งแต่สมัย แม่ของยายโตนะครับแม่ของยายโตก็โรคเบาหวานครับมานอนเป็นเดือนนี่ครับแม่ของยายโตมานอนอยู่โรงบาลนี่เป็นเดือนนะครับ เป็นเดือนจนว่า ทางโรงบาลบอกว่าให้เอาขึ้น เมือนอนอยู่บ้านนะครับให้ไปดูแลอยู่บ้านใกล้ชิดลูกหลานนะครับ ก็จั่งค่อยได้เอากลับไปเราไป จบอยู่ที่บ้านเนาะครับ <coughs> แล้วก็ต่อมาก็โอ้หลายๆหลายๆคนนะครับหลวงปู่นะครับหลวงปู่ก็มาสิ้นที่ตึกหลังนี้แล้วก็ยายโตก็มาสิ้นที่ตึกหลังนี้นะครับผม ตึกหลังเดียวกันแต่หลวงปู่ก็ยังแข็งแรงดีอยู่นะครับผมก็คงจะเป็นการให้น้ำเกลืออิหยังแหน่นิดๆหน่อยๆแล้วก็กลับบ้านไป ภารกิจได้เหมือนเดิม โอเคครับผมขอบคุณหลายๆขอบคุณกำลังใจขอบคุณที่ผมได้มีโอกาสได้ทำสิ่งนี้ขอบคุณสวรรค์สร้างให้ผมมาทำเพื่อสิ่งนี้แต่ผมก็จะเฮ็ดด้วยความเต็มใจนะครับเฮ็ดด้วยความเต็มใจนะครับ ซึ่งผม เป็นเรื่องที่ว่าผมเฮ็ดมาประจำนะครับเป็น หน้าที่ต้องรับผิดชอบต้องคอยดูแลนะครับผมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวอาการจั่งใดเดี๋ยวผมจะเล่าสู่ฟังในคลิปต่อไป